สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ เห็นถังใบหนึ่งมันแตกๆ เห็นอยู่นานละ ก็เลยเอามาทำเป็น กระถางต้นไม้นะ เพราะเห็นว่ามันไซส์มันใหญ่ดีครับ นี่ตรงนี้มันแตก ตรงไหนนี่เห็นไหมแตก ก็เลย มันก็ใหญ่ดีนะ ก็เลยเอามาทำเป็น กระถางต้นไม้นี่สวยด้วยแหละ ผมก็ตัดเลยตัดขอบปื๊ดนี่อย่างเงี้ยผมใช้หัวหมูตัวนี้นะตัด ปื๊ดแล้วก็เอามาเจียนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะมีเสี้ยนเนาะ เสี้ยนก็เจียนิดนึง แล้วก็เจาะรูผมเจาะรูรอบเลยนะด้านข้างผมก็เจาะนี่ 3 3ข้างนี้3แล้วข้างนี้อีก2นี่ แล้วก็ข้างล่างอีก6เจาะเยอะมากเลย แค่นี้ก็ได้กระถางสวยๆใบหนึ่งละเป็นพลาสติกเนาะ ก็อันนี้จะเอาไว้ปลูกต้นคะน้าไชยา มันเหลือนั่นอยู่ 2-3 กิ่งที่พอจะตัดได้นะ ปักปลูกเข้าไป มีอะไรที่มันเป็นแบบ ของเหลือใช้ขนาดพอเหมาะอย่างเงี้ยครับก็เอามาใช้นะ เสียดายของนี่สวยด้วยนะไม่ธรรมดา ครับสวัสดีครับ